สัตว์บางชนิด เช่นจระเข้รัง เป็นสัตว์ที่กินอาหารเฉพาะในขณะที่บางชนิด เช่นจระเข้น้ำเค็มมีอาหารเฉพาะโดยทั่วไปแล้ว จระเข้จะอาศัยอยู่โดดเดี่ยวและหวงอาณาเขตของตัวเองแม้ว่าบางครั้งจะล่าเหยื่อเป็นกลุ่มก็ตามในช่วงฤดูผสมพันธุ์ตัวผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าจะพยายามแย่งชิงตัวเมียที่มีอยู่โดยตัวเมียจะวางไข่ในโพรงหรือเนินดิน และเช่นเดียวกับนกหลายชนิดพวกมันจะดูแลลูกที่ฟักออกมาจระเข้บางสายพันธุ์โดยเฉพาะจระเข้ในเป็นที่ทราบกันดีว่าเคยโจมตีมนุษย์ซึ่งกิจกรรมต่างๆรวมถึงการล่าการลักลอบล่าสัตว์ และการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยล้วนเป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่สุดต่อประชากรจระเข้ การเพาะเลี้ยงจระเข้ช่วยลดการค้าหนังสัตว์ที่จับได้จากป่าอย่างผิดกฎหมายลงอย่างมากภาพวาดจระเข้ทั้งทางศิลปะ และวรรณกรรมปรากฏในวัฒนธรรมมนุษย์ทั่วโลกมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณเป็นอย่างน้อยวิวัฒนาการ และวิวัฒนาการจระเข้และนกเป็นสมาชิกของกลุ่มอาโคซอร์มีความแตกต่างจากสัตว์เลื้อยคลานชนิดอื่นๆ โดยเฉพาะช่องเปิดพิเศษ